สวัสดีครับผมอั้มจะไม่พูดครับวันนี้ผมจะมาชักว่าว นั่นแหละครับผมจะมาชักว่าวแล้วทุกคนครับตอนนี้ลมแรงมากเลยดูดิ ลมประมาณ16 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะผมจะเปลี่ยนบรรยากาศในการชักว่าวจากที่บ้านผมหรือว่าที่ริมทะเลเนี่ยมาชักว่าวที่ ริมทุ่งแห่งนี้แหละครับผมมีว่าวอยู่2ตัวนะครับนี่ครับผมว่าวผมมีว่าวตัวเล็ก49แล้วมีว่าวตัวใหญ่52ทำไมอ่ะเพราะผมต้องมี49 52ก็ผมอยากเขียนแบบนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองตัวเล็กกันก่อนดีกว่าว่าตัวเล็กจะขึ้นดีไหมนะครับจะว่องไวปราดเปรียวเหมือน49ไหมครับผมอันนี้52นะครับผมไม่เห็นเบอร์เห็นไหมเห็นไหมเห็นนะโอเคนี่ว่าว52นะครับเป็นว่าวที่แบบ น่าจะขึ้นดีนะครับผมเพราะว่าตัวมันพอเหมาะพอดีนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองว่าวตัวเล็กกันดีกว่านี่ผมปล่อยว่าวตัวเล็กนะ ครับผมจะวิ่งเลยนะมันจะเป็นไงบ้างผมไม่รู้นะเฮ้ยตอนนี้มันไปแล้วนะครับ นี่ไปแล้วครับ นะครับ แล้วครับผมแล้ว ทุกคนครับมันปลิวขึ้นมาแล้วครับ มันหมุนมันหมุนเฮ้ยมันขึ้นครับ คือมันต้องค่อยๆปล่อยนะทุกคน ผมจะค่อยๆปล่อยเชือกนะ ครับมันขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับผม ขึ้นไปเรื่อยๆครับเฮ้ยดีมากครับดีมากครับ มันจะเอียงนิดหน่อยครับ
ไปใกล้สิ
ผมจะปล่อยเชือกแล้วก็เดินไปเรื่อยๆครับหมุนครับหมุนหมุนหมุน ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นสูงแล้วครับผม ตัวเล็กของเรานะครับตัวเล็กของเราครับปราดเปรียวนะครับโอ้โหหมุนครับหมุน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  ครับแล้วครับขึ้นไปครับขึ้นไปแล้วครับแล้วก็หมุนเหมือนเดิมครับ โอ้ย โอ้โห ตัวเล็กของเราดูแล้วเหมือนจะห่างสั้นจนเกินไปเราจะต้องเพิ่มห่างเพื่อ เอาน้ำหนักของมัน ว่าห่างมันสั้นแล้วมันหมุนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มห่างตัวเล็กกัน ดูดิว่าตัวเล็กของเราจะขึ้นได้โอเคหรือไม่ครับ เพิ่มห่างตัวเล็กกันดีกว่า ตอนนี้นะผมเพิ่มห่างตัวเล็กนะ ดูดิว่ามันจะ อาการหมุนมันจะหายไปหรือเปล่า มาว่าเทปใส่แปะ ผมเพิ่มห่างตัวเล็กแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มจุดเริ่มต้นที่เราจะวิ่งกันใหม่ เพราะตอนนี้มันไม่มีต้นไม้บังนะอีตรงที่เราจะไปปล่อย ครับเฮ้ย อ้าวลมไม่มีครับตอนนี้ลมยังเบาอยู่ครับ เราไม่สามารถชักได้ครับผม49ของเราขึ้นแล้ว สวยครับสวย ดีครับดีครับ ดีครับโอ้ดูดิ โอ้ขึ้นไปแล้ว สุดยอด ว้าว โอ้สูงแล้วสูงแล้วดูทุกคนดูกล้องเห็นเปล่ากล้องซูมไม่ได้ด้วย โอ้ย โอ้ยครับ49ของเราขึ้นสู่ นี่ก้าวของเราขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วครับ โอ้เห็นไหม โอ้ เฮ้ยหางขาด
อ้าวเรียบร้อยเสด็จแล้ว
หางขาด
ร้อย
หางขาดหางขาด
เรียบร้อย จะล่วงไม่ล่วง
เฮ้ยหางขาดเฮ้ยไม่ล่วงไม่ล่วง หางขาดแต่ไม่ล่วงครับผม เฮ้ยดูดิ เฮียไอ้หมุนหมุนหมุนทุกคนหมุนมันหมุนมันหมุนมันหมุนผมวิ่งครับผมวิ่งตอนนี้ตึ้ง โอ้ หางมันขาดไงครับ จบแล้วเราไม่มีหางมาเราจะต้องปล่อยก็คือว่าว49ของเราถือว่าขึ้นนะแต่ด้วยความรุนแรงของลมเนี่ยทำให้หางขาดก็เลยต้องหล่น เอาแล้วละ เฮ้ยขึ้น
เล่นต่ออ่ะ
เฮ้ย ดู เฮ้ยนั่นทุกคนดู แต่ก็ยังหมุนเหมือนเดิมอ่ะ49ของเราขึ้นครับขึ้นครับ นี่ครับผมชักแล้วครับผมดูทุกคนดู ดูดิทุกคนดู ว่าผมขึ้นแล้วเอ้ย โอ้ โหเห็นไหมเห็นไหม โหสูงกล้องอาจจะไม่เห็นนะเพราะกล้องเราซูมไม่ได้ ชแวบนี่ครับตัว52ของเรามาแล้วครับผมตัว52นะครับผม ผมว่ามันจะขึ้นดีกว่าตัวเล็กแน่นอนนะครับดูดิขนาดผมยังไม่ทำอะไรเลยครับดูมันจะไปอย่างเดียวเลยครับผมผมเริ่มปล่อยแล้วนะครับผมคนดู ฟึบ ฟึบดูโอ้โห ทุกคนโอ้โหแป๊บเดียวอ่ะ โอ้ แป๊บเดียวดูทุกคนโคตรสูงเลยอ่ะ โอ้สุดยอด ดูดิดูทุกคนตอนนี้นะ คุณเห็นไหมน่าจะเห็นอยู่นะ ผมปล่อยไปแล้ว ว้าว โอ้สุดยอด ตอนนี้ขึ้นไปสูงแล้วครับผมผมจะปล่อยเชือกให้สูงที่สุดนะตอนนี้ผมปล่อยเชือกไปเรื่อยๆแล้วนะ ปล่อยเชือกไปเรื่อยแล้วครับโอ้สูงมากครับผม โหสูงมาก โอ้โห ทุกคนดู โอ้ ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะเพราะมันทำจากพลาสติกนะผมไม่ได้พ่นสีหรือเอาพลาสติกที่มีสีมานะแต่มันสูงมากตอนนี้ตอนนี้เชือกเราหมดแล้วอะ แต่ถ้าเราหลุดมือเป็นเราไปแน่เลยเดี๋ยวผมจะเอากล้องมือถือเนี่ยถ่ายซูมไปให้ดูนะว่ามันสูงแค่ไหน อ๋อนั่นไงเล็กๆอ่ะทุกคนน่าจะเห็นอยู่นะเดี๋ยวผมจะซูมให้ตอนตัดต่อนะ ว้าวสูงมากอ่ะคนดู ตอนนี้นะผมถ่ายด้วยกล้องมือถือนะ เห็นหรือเปล่าเนี่ย ผมจะซูมจากกล้องมือถือนะทุกคนดูนะฟืบ ดูทุกคนดูเห็นหรือเปล่าอ่ะ ว้าวดูอันนี้49ครับผม ตัว49ครับอันนู้นตัว52ไกลลิฟอ่ะทุกคนอาจจะไม่เห็นนะเพราะตอนนี้มันกลางวันแล้วอ่ะ ว้าว อยู่เคียงข้างกันเลยอ่ะ49กับ52ครับผม ครับผมตอนนี้ว่าวของเราก็ ขึ้นติดลมที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมกับว่าวของผมนี่ไงดูดิทุกคนดู ว้าวขึ้นไปแล้วนะครับผม ครับผม ฝากกันไว้แค่นี้นะครับผมตอนนี้ผมเหนื่อยมากเลยครับการวิ่งทำให้ว่าวติดลมบนนะครับผม ฝากกันด้วยครับอั้มจะไม่พูดครับมีคลิปใหม่ๆอีกมากมายนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับผมตอนนี้ผมชักว่าวต่อแล้วกันนะครับผม
อั้มจะไม่พูด อั้มจะไม่พูดนะ